Ja, liebe Freunde, bitte kommt mit mir Salat essen. Das ist meine Abendessen heute. สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกบ้านค่ะ มาค่ะ วันนี้มาทานสลัดกับ Orthwanwaan ด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีหอมดองนะคะ ตัวนี้นะคะหอมดองนะคะ แล้วก็ แล้วตัวดำๆนี่ก็อะไรคะ ลูกโอลิฟสีดำค่ะนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวาดองนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะอะโวคาโดนะคะ แล้วก็เมล็ดธัญพืช เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ลูกดำๆเนี่ยค่ะนะเขาเรียกว่าเมล็ดงาไหมค่ะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะเพื่อนๆคะมาว่า Orthwanwaan จะกินหมดไหม ก็น่าจะหมดแล้วค่ะ เพราะว่านางไม่ได้เตรียมอะไรเลย อร่อยค่ะเพื่อนๆ อือฮึมาลดไขมันด้วยกัน แต่จะลดมากลดน้อยไม่ทราบนะคะ เพราะว่า ไอ้ลูกอะโวคาโดเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าอะโวคาโดเนี่ยมันมันมาก จะมีไขมันในตัวเองด้วยค่ะ แต่ก็มันดีนะ ตอนนี้สุกแล้วฉ่ำเลย มาลองค่ะ ก็อร่อยอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ก็กินได้ค่ะสำหรับคนบ้านเราก็จะบอกว่าเลี่ยนๆค่ะ เลี่ยนๆนะคะ จะต้องมีอะไรแกล้ม แต่ก็ถ้าเราอยู่ที่นี่นะคะ เราก็หาของไม่มีของแกล้มค่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่ามีของตัดนะคะ ก็ไอ้ลูกหอมดองเนี่ยค่ะ มันจะเปรี้ยว แล้วก็แตงกวาดองก็จะเปรี้ยว และไข่นะคะ ก็จะความเค็มก็จะมีอะไรอะความเค็มก็จะโรยเกลือไปนิดหนึ่งเมื่อกี้นี้นะคะ Orthwanwaan ปกติแล้วไม่ชอบทานอะไรที่เค็มๆค่ะ อาหารของนางก็จะไม่ค่อยมีเค็มเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากก็จะออกจืดๆ เหมือนหน้าตาหล่อนอะค่ะเพื่อนๆคะมาค่ะ มาทานด้วยกัน Liebe Freunde, guck mal, meine Abendessen. So leicht und einfach. Jawohl. Gurke.
Mit Chiasamen นะคะ เมล็ดงา Chiasamen งาดำ ยุบ ว้าว Lecker. Jawohl. Guten Appetit, meine lieben Freunde. ก็ต้องขอโทษนะคะ จะมีเสียงที่ไม่สุภาพค่ะ แต่ว่าก็เป็นไปตามท้องเรื่องเนาะ ไม่งั้นพวกเพื่อนๆก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงค่ะ สีออกจะจืดชืดหน่อยค่ะวันนี้ แต่ว่าก็ให้ความที่มีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไว้ลองไปทำทานกันบ้างนะคะ ที่บ้านเราก็จะหาได้ง่าย คือไข่ต้ม แค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้บ้านเราลูกอะโวคาโดก็จะมีขายเยอะแยะนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็ลูกโอลีฟสีดำหรือว่าจะสีเขียวก็ได้ค่ะ หอมดองบ้านเราก็มีค่ะ หอมดอง แตงกวาดองบ้านเรา หรือจะไม่ดองก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวก อยู่ทางยุโรปก็หาของสดยากหน่อยค่ะ ถ้าอาหารบ้านๆนะคะ ครัวบ้านๆ ก็จะมีแบบว่ามีสำรองไว้ นึกอยากหิว หรือว่าหิวเมื่อไหร่ก็หาทานได้เลยค่ะ พี่น้องคะ Herzlichen Dankeschön, dass ihr mich unterstützen, soweit bis jetzt noch. Also hier von unserer Küche, was alles gibt. Gekochtes Ei, eingelegte Gurke und Oliven und Silberzwiebeln heißt das, ne? Avocado. Da dann, guten Appetit, liebe Freunde. Guten Appetit นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ